สวัสดีค่ะ ผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธนะคะ สวัสดีในช่วงเดือนกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลับมาพบกับแม่มดน้อยเช่นเคยสำหรับคลิปการดูดวงโดยรวมโดยทั่วไปนะคะ ซึ่งแม่มดน้อยจะเน้นการอ่านพลังงานจากไพ่เป็นหลัก การดูดวงในลักษณะแบบนี้นะคะ คำทำนายจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนั้น เป็นเรื่องธรรมดา แม่มดน้อยอยากจะให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธดูดวงเอาไว้ก็เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แต่เหนือสิ่งอื่นใดทุกสิ่งทุกอย่างนั้น อยากให้ตั้งอยู่บนเหตุแล้วก็ผลของความเป็นจริงให้เยอะๆ อย่าให้หัวใจลงคำทำนายและที่สำคัญ อย่าให้คำทำนายลงหัวใจ สำหรับดวงชะตาชีวิตนะคะของผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนในช่วงเดือนนี้มีไพ่หนึ่งคทาหนึ่งคทาหมายถึงการเริ่มต้นนะคะ ถ้าใครที่จะลงทุนเริ่มกิจการใหม่ขยับขยายกิจการเพิ่มเติมในช่วงเดือนนี้ ถือว่าเป็นจังหวะที่เหมาะสมใครที่ว่างงานมานานนะคะ คุณมีโอกาสได้งานใหม่ไพ่หกถ้วยขึ้นมาเนี่ยนะคะ อีกบางส่วนนะคะ เหมือนกับได้รับโอกาสเก่าๆนะคะ กลับเข้ามาเป็นงานที่เก่าเขาเรียกคุณกลับไปทำอีกก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นงานที่คุณนั้นเคยไปสมัครเอาไว้นานแล้วนะคะ สมัครเอาไว้จนลืมแล้ว เขาเรียกคุณกลับไปสัมภาษณ์ก็ได้นะคะ ไพ่เดอะซันขึ้นมาสนับสนุน จะทำให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตของคุณนะคะ เป็นไปในทิศทางที่ดี ไพ่เดอะซันมีความหมายที่ดีมากที่สุดในบรรดาไพ่ยิปซีทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ใบ เป็นตัวแทนของความสำเร็จ เป็นตัวแทนของโชคลาภ เป็นตัวแทนของความสุข รวมถึงโอกาสที่ดีๆที่เข้ามาในชีวิต รวมถึงจะนำพาผู้คนใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตของคุณด้วยคนที่พร้อมนะคะ จะให้ความเมตตาช่วยเหลือกับตัวผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธ แต่ตามพื้นดวงของผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธเนี่ยมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของวิบากกรรมเก่านะคะ ผลกรรมเก่านะคะ ขึ้นมาถึงสามใบ ไพ่ใบนั้นก็คือไพ่ Judgment ไพ่หกถ้วย รวมถึงไพ่หมายเลข สี่สิบสี่ ไพ่หมายเลข สี่สิบสี่ จะเป็นรูปนะคะ ผู้หญิงเปลือยที่มีนะคะ งูนะคะ รัดอยู่ ไพ่นะคะหมายเลข สี่สิบสี่ นะหมายถึงการที่เรานั้นจะต้องไปพัวพันผูกพันกับผู้คนบางคนนะคะ กับเรื่องราวบางเรื่องนะคะ สถานที่นะคะ บางสถานที่ซึ่งเราพยายามจะหลีกหนีแล้วนะคะ เราหลบแล้วเราเลี่ยงแล้ว แต่มันเหมือนกับโชคชะตาหรือว่าจังหวะชีวิต ไม่ว่าจะเรื่องราวใดๆก็ตาม ซึ่งมันทำให้ชีวิตของคุณจะต้องไปพบเจอนะคะ กับเรื่องราวเหล่านี้ ผู้คนเหล่านี้นะคะ บางครั้งเราทนอยู่กับสภาพแวดล้อมเก่าๆในที่ทำงานรู้อยู่นะคะ ว่ามันมีความกดดันนะคะ อยากจะเลี่ยงก็เลี่ยงไม่ได้ อยากจะออกก็ออกไม่ได้นะคะ เขาเรียกว่ามันมีผลกรรมนะคะ พัวพันผูกพันอยู่ ไพ่ Judgment เนี่ย ดวงชะตาชีวิตของหลายๆคนนะคะหักเหหลายครั้งสิ่งที่คาดหวังบางครั้งไม่ได้นะคะแต่สิ่งที่ได้มากลับเป็นสิ่งที่คุณนั้นไม่เคยคาดหวังเอาไว้เลยทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราไม่มีคำว่าบังเอิญทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะคะล้วนแล้วแต่นะคะเป็นผลกรรมนะคะที่เรานั้นสั่งสมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันทั้งสิ้นนะคะแต่ไพ่ Judgment ตามขึ้นมาพร้อมกับไพ่ The Sun นะคะแต่ผลของกรรมที่จะส่งผลให้กับผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธในช่วงเดือนกันยายนจะเป็นผลของกรรมดีนะคะหลังจากที่หลายๆคนนะคะผ่านในเรื่องของ นะคะเจ้ากรรมนายเวรนะคะบางครั้งก็มีเจ้ากรรมนายเวรนะคะเป็นเจ้านายเราเป็นคนในครอบครัวเราเป็นคู่ครองของเราเป็นเพื่อนของเราแต่เหมือนกับคุณจะหลุดพ้นนะคะจากคนเหล่านี้เขาเรียกว่ามันถึงเวลานะคะที่วิบากกรรมเก่านะคะจบลงชีวิตของคุณก็จะได้เริ่มต้นใหม่ดังนั้นหลายๆคนจะมีช่องทางนะคะใหม่ๆเข้ามามีโอกาสใหม่ๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินแม้กระทั่งในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของการเงินนั้นไพ่เจ็ดเหรียญขึ้นมานะคะไพ่เจ็ดเหรียญความมุมานะความขยันขันแข็งของคุณจะทำให้คุณประสบความสำเร็จชีวิตของเรานะคะไม่มีอะไรที่ได้มาโดยง่ายนะคะไพ่เจ็ดเหรียญอยากจะรวยมากอยากจะประสบความสำเร็จมากๆก็จะต้องลงมือทำแล้วก็ขยันด้วยนะคะเมื่อไพ่เจ็ดเหรียญตามขึ้นมาพร้อมกับไพ่เดอะซันสิ่งที่คุณทำความขยันของคุณจะทำให้ชีวิตของผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธนะคะประสบความสำเร็จหลายๆคนมีความรู้สึกว่า ชีวิตได้ลืมตาอ้าปากอีกครั้งหนึ่งหนี้สินเก่าๆนะคะที่นะคะมันรุมเร้าตัวคุณคุณจะมีช่องทางนะคะมีวิถีทางนะคะที่จะรับมือแล้วก็จัดการกับมันได้นะคะเรื่องราวดีๆสิ่งดีๆที่เข้ามานั้นเหมือนชีวิตของเรานะคะอยู่ในช่วงจังหวะของชีวิตที่มีสิทธิ์เลือกนะคะคุณจะมีเส้นทางมากกว่าหนึ่งเส้นทางให้เลือกให้เดินนะคะมีนะคะโอกาสใหม่ๆมากกว่าหนึ่งอย่างมากกว่า นะคะหนึ่งทางเข้ามาให้คุณเลือกนะคะแต่การตัดสินใจเลือกของคุณนั้นเป็นการตัดสินใจเลือกที่ถูกนะนะคะด้วยอิทธิพลของเจ้าไพ่เดอะซันนั่นแหละไม่ว่าคุณจะไปเจออะไรมาแต่ท้ายที่สุดแล้วเขาเรียกว่าต้นร้ายนะคะปลายดี การเดินทางของผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธจะนำมาซึ่งโชคลาภโอกาสใหม่ๆแล้วก็ความสำเร็จถ้าใครที่มีความรู้สึกว่าดวงชะตาชีวิตของเรามันอึนๆมันยังไงก็ไม่รู้ไม่ค่อยจะเปลี่ยนแปลงไม่ค่อยจะขยับเขยื้อนเลยนะคะไพ่นะคะหนึ่งเขาเรียกว่าอัศวินถือกทาแล้วก็ไพ่นะคะ The Fool ขึ้นมาเนี่ยนะคะจักรวาลแนะนำให้คุณเดินทางใกล้ๆเป็นการแก้เคล็ดเปลี่ยนแปลงดวงชะตานะคะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังด้วยนะคะไพ่ทั้งสองใบนี้ไม่ว่าจะเป็นไพ่อัศวินถือกทาแม้กระทั่งไพ่ The ฟูเนี่ยเกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของการเดินทางการเปลี่ยนแปลงนะคะอีกบางส่วน มีเกณฑ์ชีพจรรองเท้าเดินทางบ่อยขึ้นนะคะอีกบางส่วนมีเกณฑ์โยกย้ายนะคะโยกย้ายที่อยู่อาศัยนะคะย้ายงานในเรื่องของโชคลาภนะคะมีเข้ามาในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะของเดือนกันยายนนี้แหละในเรื่องของสุขภาพใครที่มีปัญหาที่สุขที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพที่เรื้อรังมานานนะคะไพ่หมายเลขสี่สิบสี่นะไพ่ผู้หญิงที่ถูกงูรัดเนี่ยนะคะเหมือนกับโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นมานานมันเหมือนกับนะคะเป็นโรคที่เกิดจากกรรมเก่านะคะแต่เขาเรียกว่าในช่วงเดือนนี้คุณจะมีโอกาสได้พบแพทย์ที่ดีรักษาได้ถูกโรครักษาได้ถูกทางโรคภัยไข้เจ็บเรื้อรังที่เป็นมานานนะคะก็จะนะคะมีวิธีการรักษาแล้วแหละแล้วคุณก็จะกลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงเหมือนเดิมนะคะจักรวาลบอกว่าเติมพลังให้เวลากับการพักผ่อนและชาร์จแบตเตอรี่เพื่อเป็นการคืนความอ่อนล้าและเติมความสุขให้กับชีวิตหลายๆคนเหนื่อยนะคะหลายๆคนไปเจออะไรมาก็ไม่รู้เอาล่ะนะคะอะไรก็ตามที่มันทำให้คุณมีความรู้สึกว่าสบายใจนะคะแล้วไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะก็ทำเถอะหาเวลาพักผ่อนบ้างนะคะไปเที่ยวบ้างก็ได้ถ้าผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธพอมีเวลาแม่มดน้อยแนะนำขอให้นะคะสร้างบุญสร้างกุศลการสร้างบุญสร้างกุศลในช่วงเดือนนี้นะคะอยากจะ ให้คุณนะคะทำทานกับผู้ยากไร้นะคะทำบุญกับเด็กๆก็ได้นะคะหรือว่านะคะเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กก็ได้สมทบทุนนะคะให้กับ สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าก็ได้ทำบุญสร้างกุศลแล้วก็อย่าลืมกรวดน้ำด้วยแล้วก็อย่าลืมกรวดน้ำอุทิศให้กับนะคะเจ้ากรรมนายเวรด้วย ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวแม่มดน้อยขออนุญาตเริ่มต้นที่คนที่มีครอบครัวก่อนเลยนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วจักรวาลบอกว่านะคะเติมพลังให้เวลากับการพักผ่อนและชาร์จแบตเตอรี่เพื่อเป็นการคืนความอ่อนล้าและเติมความสุขให้ชีวิตนะคะคุณเหนื่อยมาเยอะแล้วนะคะเมื่อดูแลคนอื่นแล้วก็อย่าลืมกลับมาดูแลสุขภาพนะคะแล้วก็ใส่ใจความรู้สึกของตัวคุณเองบ้าง อะไรก็ตามที่คุณทำแล้วนะคุณมีความสุขไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะก็ทำเถอะไพ่หมายเลขสี่สิบสี่ไพ่หมายเลขหกถ้วยแล้วก็ไพ่ Judgment นะคะจะสื่อเกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของ เรื่องราวเก่าๆนะคะวิบากกรรมเก่าภพชาติ การเจอกันนั้นไม่มีคำว่าบังเอิญแม่มดน้อยมักจะย้ำอยู่เสมอนะคะทุกคนนะคะที่อยู่ในชีวิตของเรานั้นล้วนแล้วแต่มีภพชาติผูกพันบุญกรรมสัมพันธ์ด้วยกันทั้งสิ้นนะคะจะทำให้จะต้องกลับมาเจอกันอีกบางครั้งน่ะนะคะการที่เรามีเจ้ากรรมนายเวรน่ะนะคะเขาก็จะเกิดมาเป็นเครือญาติของเราเป็นคนในครอบครัวเป็นลูกหลานของเราแม้กระทั่งนะคะบางครั้งก็เกิดมาเป็นนะคะคู่ครองของเราเนี่ยแหละนะอยู่กันไปก็นะคะจะนำพานะคะเรื่องราวความทุกข์ใจมาให้นะคะแต่ผลของกรรมนั้นไม่ได้หมายความว่านะคะจะเป็นกรรมที่ไม่ดีอย่างเดียวไพ่จบเป็นไพ่เดอะซันนะคะแม่มดน้อยมองว่า นะคะถ้าใครที่ไปเจอในเรื่องของวิบากกรรมเก่านะคะเจ้ากรรมนายเวรไพ่เดอะซันเนี่ยหมายถึงการหมดกรรมนะคะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยจากนี้ไปชีวิตนะคะก็จะเริ่มมีสิ่งดีๆนะคะเข้ามากรรมที่จะส่งผลกับชีวิตคุณนะคะนับจากนี้จะเป็นผลของกรรมดีผู้คนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนับจากนี้นะคะก็จะนะคะเป็นนะคะคนที่มีกรรมดีนะคะเข้ามาช่วยเหลือนะคะเข้ามาทำให้ชีวิตของเรานั้น มันดีขึ้นไพ่หกถ้วยไพ่หกถ้วยคุณอาจจะได้รับ รู้นะคะเรื่องราวนะคะข่าวคราวของคนเก่าๆในอดีตเป็นเครือญาติของคุณก็ได้ที่ไม่ได้เจอกันมานานเป็นเพื่อนเก่าหรือว่าลูกหลานนะคะที่ห่างหายกันไปนานนะคะจู่ๆก็นะคะกลับมาเยี่ยมก็ได้นะคะแต่หลายๆคนจะคิดถึงเรื่องราวความทรงจำครั้งเก่านะคะมากสักนิดหนึ่ง ถ้าเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ไพ่หมายเลขสี่สิบสี่นะระมัดระวังเรื่องของการหึงหวงการแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะคะแต่ดูโดยรวมแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรหนักหนามากมายต่อให้คุณมีปัญหาผิดใจกันทะเลาะกันคุณก็จะเคลียร์กันได้นะคะในที่สุดแต่ถ้าใครที่มีปัญหาในเรื่องของคดีความที่เรื้อรังมานานฟ้องร้องกับอดีตคู่ครองอยู่ไพ่ Justice กับไพ่ The Sun ขึ้นมาเนี่ยหมายถึงคุณจะได้รับ ความยุติธรรมนะคะแล้วก็จะมีชัยชนะด้วยที่มีปัญหากันมานานก็จะประนีประนอมกันได้ แต่ถ้าใครที่ใช้ชีวิตคู่มานานกำลังรอเรื่องการได้บุตรการตั้งครรภ์ในช่วงเดือนนี้มีข่าวดีนะคะ สำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้นะคะระมัดระวังในเรื่องของความหึงหวงโดยไม่ใช่เหตุโดยถึงการแสดงออกถึงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมากจนเกินไปแต่ต่อให้มีปัญหาการผิดใจกันไพ่จบเป็นไพ่เดอะซันคุณก็จะสามารถเคลียร์กันได้ในที่สุดใครที่มีปัญหานะคะผิดใจกันกับคนรักช่วงจังหวะของการปรับความเข้าใจนะคะจะมีเข้ามาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนแต่ก็จะต้องระมัดระวังในเรื่องของความหึงหวงนั่นแหละตามพื้นดวงนะคะมีไพ่ Twin Flame ขึ้นมานะคะ Twin Flame ก็เป็นคู่นะคะในรูปแบบหนึ่งแต่ลักษณะของคู่แบบ Twin Flame นะคะไม่ง่ายนะใครที่สนใจนะคะอยากจะเข้าใจความหมายของคู่รักแบบ Twin Flame นะคะมากขึ้นก็จะสามารถนะคะคุณสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง YouTube นี่แหละแต่แม่มดน้อยขอให้คำจำกัดความของคำว่า Twin Flame นะคะโดยที่เราเข้าใจง่ายๆก็คือดวงจิตหนึ่งดวงแตกแยกออกเป็นสองต่างฝ่ายต่างก็ต่างแยกย้ายออกไปใช้ชีวิตไปเก็บประสบการณ์ไปเติบโตนะคะวันหนึ่งเมื่อถึงเวลาจักรวาลก็นำพาคุณให้กลับมาเจอกันการเจอกันนั้นนะคะไม่มีคำว่าบังเอิญแล้วการเจอกันการคบกันมันก็ไม่ง่ายด้วยนะบางครั้งคุณก็ดูรักกันดีนะคะบางครั้งคุณก็ทะเลาะกันตีกันอีกฝ่ายหนึ่งวิ่งตามอีกฝ่ายหนึ่งวิ่งหนีอีกฝ่ายหนึ่งก็วิ่งไล่นะคะก็วนลูปแบบนี้อยู่เรื่อยไป คู่รักแบบ Twin Flame สังเกตง่ายๆจะมีความแตกต่างในเรื่องของช่วงช่วงวัยนะคะ อายุนะคะ หรือว่าเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรม รวมถึงในเรื่องของฐานะ แต่คู่รักแบบ Twin Flame ถ้าคุณสามารถผ่านบททดสอบ ผ่านอุปสรรคได้คุณจะเป็นคู่รักที่หลายๆคนอิจฉาเลยแหละนะคะ Twin Flame การที่จะประสบความสำเร็จได้คุณจะต้องเริ่มต้นจากการรักตัวเองให้เป็นก่อน ถ้าคุณรักตัวเองไม่เป็นนะคะ คุณวิ่งไล่เขาอย่างเดียวน่ะเขาก็จะวิ่งหนีคุณไปตลอดนั่นแหละ แต่ถ้าวันใดก็ตามที่คุณนะคะ ตกผลึกความคิดกลับมารักตัวเองนะคะ แล้วก็ให้เกียรติตัวเอง คุณไม่จำเป็นจะต้องวิ่งไล่เลย เพราะคนคนนั้นเขาจะหยุดอยู่ที่คุณ คนคนนี้เขาจะเข้ามาสอนให้คุณนะคะ เป็นตัวตนของคุณในรูปแบบที่ดีขึ้น เขาจะเข้ามาสอนให้คุณนั้นรักตัวเองเป็น Unrequited Love ไพ่ใบนี้มีความหมายถึงนะคะ ความรักที่นะคะดูแล้วเหมือนยากที่จะเป็นไปได้ บางครั้งนะคะคุณไปรักใครสักคนหนึ่งนะคะ ซึ่งผู้คนรอบข้างเขามองว่าคุณไปรักคนที่คุณไม่สมควรรัก หรือว่าไปรักกับใครสักคนหนึ่งที่มันยากเหลือเกินที่จะเป็นไปได้ ตามรูปภาพนะคะ เป็นรูปภาพเทวดารักกับมนุษย์ ซึ่งเรามองจากความเป็นจริงแล้วนะคะ มันก็ยากเหลือเกินที่จะประสบความสำเร็จ แต่เอาละถ้าคนคนนั้นน่ะเขาเป็นเนื้อคู่ของคุณ ไพ่เดอะซันเข้ามาสนับสนุนคุณนะคะ ความรักที่มันดูแล้วเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ มันอาจจะมีปาฏิหาริย์ก็ได้นะคะ ใครจะไปรู้ บางคนตกอยู่ในนะคะ สถานการณ์ของนะคะ คนที่แอบรักใครสักคนหนึ่งนะคะ เหมือนกับว่าเขานะคะ สูงเหลือเกินนะคะ เราแตกต่างกันเหลือเกินนะคะ มันจะเป็นไปได้เหรอ เอาละนะคะ ความรักเหล่านี้ถ้าเขาเป็นคู่ของคุณนะคะ คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จนะ แต่ก็นะคะ มีอีกพลังงานหนึ่งที่แม่มดน้อยเห็นมีไพ่หมายเลข สี่สิบสี่ ไพ่หมายเลข สี่สิบสี่นะ จะเกี่ยวข้องกับทางด้านของคู่กรรมนะคะ ต้องแยกให้ออกก่อนคู่กรรมกับ Twin Flame นะ จะแตกต่างกันคู่กรรมใครสักคนหนึ่งที่คุณนะคะ จะต้อง กลับมาชดใช้แล้วก็สะสางเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่ติดค้างกันมานะคะ คู่กรรมเขาจะเข้ามาในรูปแบบของคนที่ทำให้คุณมีความทุกข์ คุณเสียใจ คุณเจ็บปวด เขาจะนะคะ เขาเรียกว่าเขามาเอาคืนนั่นแหละ แต่บทเวลาที่นะคะ วิบากกรรมมันหมดลง ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะคลี่คลาย ถ้าจู่ๆใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่เคยทำให้คุณรักมากๆ เสียใจมากๆนะคะ ทุกข์มากๆ อยากจะเลิกก็เลิกไม่ได้ ตัดก็ตัดไม่ขาดนะคะ วันใดวันหนึ่งถ้าจู่ๆนะคะ คุณตัดเขาออกจากชีวิตของคุณไปได้นะคะ หรือว่าเขาคนนั้นหายออกจากชีวิตของคุณไปนะคะ อันนี้หมายถึงจักรวาลนะคะ เขา คัดคนในชีวิตของคุณแล้วแหละ เขามองว่าท่านมองว่านะคะ คนคนนี้น่ะนะคะ ถึงเวลาแล้วที่มันหมดกรรมได้เรียนรู้กันแล้ว ก็คุณจะได้เริ่มต้นใหม่สักที แต่จักรวาลไม่ปล่อยให้คุณเหงานานหรอกนะคะ จักรวาลจะนำพานะคะ คนใหม่ๆ คนที่ดีกว่าเดิมให้เข้ามาสู่ชีวิตของคุณ แต่ถ้าใครก็ตามที่ตกอยู่ในสถานะของคำว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ถ้าคุณกับเขาเป็นคู่กันความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มันจะชัดเจนได้ด้วยตัวของ มันเองแหละในช่วงเดือนนี้แหละนะคะ เขาจะให้ความชัดเจนกับคุณมากขึ้น แต่ถ้าคุณตกอยู่ในสถานะของคำว่าคนคุยนะคะไพ่ Justice ขึ้นมาเนี่ย คุณจะมีทางเลือกนะคะ มากกว่าหนึ่งทาง มีคนมากกว่าหนึ่งคนนะคะ เข้ามาให้คุณเลือก สำหรับคนโสดนะคะ ถ้าถามว่าจะมีโอกาสพบรักไหม จะได้เจอคนที่ถูกใจหรือเปล่า จะต้องบอกว่านะคะ จะเข้ามาโดยที่คุณไม่ได้ทันตั้งตัวได้แหละ แล้วจักรวาลนะคะ ท่านมีทางเลือกให้กับคุณนะคะ จะมีคนมากกว่าหนึ่งคน มาให้คุณเลือกนะคะ หนึ่งในนั้นจะเป็นคนเก่านะคะ อีกหนึ่งในนั้นก็จะเป็นคนใหม่ๆที่เข้ามานั่นแหละ อยู่ที่คุณจะตัดสินใจเลือกใครนะคะ ที่ผ่านมาคนโสดหลายๆคนอกหักบ่อยนะคะ ผิดหวังบ่อย หรือว่านะคะ แอบรักใครสักคนหนึ่งที่หลายๆคนเขามองว่าความรักของคุณนะคะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะคะ ไปรักคนที่ไม่สมควรรักนะคะ บางครั้งก็ไปรักคนที่เขามีความแตกต่างกันกับคุณมากๆ ไม่ว่าจะเป็นช่วงวัยฐานะ เชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรม นะคะ แต่ความรักในลักษณะที่มันดูเหมือนว่าจะเป็นไปไม่ได้ ถ้าบังเอิญว่าคนคนนั้นเป็นเนื้อคู่ของคุณ ความรักนะคะของคุณที่ไปแอบรักคนคนนั้นอยู่นะคะ มันอาจจะมีปาฏิหาริย์ก็ได้นะคะ ใครจะไปรู้ Twin Flame นะคะ ไพ่ใบนี้คือไพ่เนื้อคู่ใบหนึ่งนั่นแหละ แต่คู่รักแบบ Twin Flame นั้นไม่ง่ายเลย แล้วก็จะแตกต่างนะคะ กับคำว่า Soulmate คุณสามารถนะคะหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ในเรื่องของคู่รักแบบ Twin Flame ได้ แต่แม่มดน้อยนะคะ ขอให้คำจำกัดความสั้นๆว่า Twin Flame เรามีความเชื่อว่าดวงจิตหนึ่งดวงแตกแยกออกเป็นสองต่างฝ่ายต่างก็ต่างแยกย้าย ออกไปเรียนรู้ไปเติบโต ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์เมื่อถึงเวลาดวงจิตจะถูกชักนำให้กลับมาเจอกัน คุณจะได้พบใครสักคนหนึ่งที่มีความแตกต่างกันกับคุณ ไม่ว่าจะเรื่องเชื้อชาติศาสนา วัฒนธรรม ฐานะ รวมถึงในเรื่องของอายุ แต่การมาของคนคนนี้เขาจะสอนให้คุณรักตัวเองเป็น เคารพตัวเองเป็นนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ง่ายนะนะคะ บททดสอบค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะคะ คุณรักกัน เดี๋ยวคุณทะเลาะกัน เดี๋ยวคุณตีกัน คนหนึ่งวิ่งไล่ คนหนึ่งวิ่งหนี อีกคนหนึ่งวิ่งตาม จริงๆแล้วถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องของ Twin Flame นะคะ จะต้องเริ่มต้นจากตัวของเราเองก่อนนะคะ รักแล้วก็เคารพตัวเองให้เป็นก่อน คุณไม่จำเป็นจะต้องไปวิ่งไล่เลย แล้วคนคนนั้นเขาก็จะไม่วิ่งหนีนะคะ คุณด้วย ถ้าคุณรักตัวเองเป็น เขาก็จะหยุดอยู่ที่คุณนั่นแหละ คนที่เขาเข้ามานะคะในช่วงเดือนนี้แม่มดน้อยมองว่านะคะจะโดดเด่นไปนะคะทางคนที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสบดีเป็นคนที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์นะคะวันจันทร์หรือว่าเป็นคนที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกราศีสิงห์นะคะเป็นคนที่เกิดอยู่ในราศีกุมเป็นคนที่เกิดอยู่ในราศีตุลก็ได้นะคะแต่หลายๆคนดูเหมือนว่าจะมีทางเลือกแล้วแหละนะคะหนึ่งในนั้นดูเหมือนว่าจะเป็นคนเก่าๆที่ย้อนกลับมานะคะอีกหนึ่งคนก็จะเป็นคนใหม่ๆก็อยู่ที่คุณนั้นจะตัดสินใจเลือกใครไพ่หมายเลขสี่สิบสี่ไพ่ใบนี้หมายถึงเจ้ากรรมนายเวรนะคะที่ผ่านมาหลายๆคนไปเจอในเรื่องของนะคะคู่กรรมนะคะใครบางคนเข้ามาในชีวิตของคุณเพียงแค่ช่วงจังหวะระยะเวลาสั้นๆช่วงจังหวะหนึ่งของชีวิตแต่กลับทำให้คุณนั้นจะต้องจดจำเขาหรือเธอไปตราบนานเท่านานบางครั้งก็ฝากบาดแผลไว้ในจิตใจทำให้คุณเข็ดไม่กล้าเปิดใจรับใครเข้ามาอีกเลยกลัวการเริ่มต้นใหม่นะคะปิดกั้นตัวเองแต่เอาละเดือนนี้อยากให้คุณเปิดใจนะนะคะทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตที่เกิดขึ้นไม่มีคำว่าบังเอิญนะคะเมื่อชดใช้กันไปแล้วสะสางกรรมกันไปแล้วเอาละก็ให้มันผ่านพ้นไปอโหสิกรรมไม่จองเวรไม่พยาบาทคุณจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะจากนี้ไปแม่มดน้อยมองว่าคนที่เขาเข้ามานะจักรวาลเขาคัดไว้ให้คุณแล้วคุณจะได้พบ เจอคนที่ดีๆแล้วก็ความรักที่สุขสมหวังแม่มดน้อยขอเป็นพลังใจ กายและพลังใจให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันพุธทุกคนมีความสุขสมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนาถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยแต่ถ้าชอบคลิปของแม่มดน้อยรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไปวันนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะ